สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารนะคะ ของวงการบันเทิงจีนรู้ไว้ใช่ว่าค่ะ ก็เป็นข่าวสารของดาราที่พวกเราชื่นชอบกันนี่แหละนะคะสำหรับใน episode นี้โอ้โหคิดถึงมากค่ะเซียวจ้านนะคะ ปีนี้ทั้งปีเนี่ยไม่มีซีรีส์ของเซียวจ้านออกมา on air ให้พวกเราได้ดูกันเลยแต่ว่าก็ได้ยินข่าวเป็นครั้งคราวนะคะว่าโอเค อย่างช่วงแบบต้นปีหรืออะไรแบบนี้ก็มีการถ่ายทำเนาะซีรีส์บ้างถ่ายทำภาพยนตร์นะคะที่เป็นมังกรหยกเนาะก็เป็นอะไรที่เข้มมากค่ะคำว่าเข้มก็คือปิดเข้มมากนะคะกองถ่ายไม่ยอมให้มีอะไรเล็ดลอดออกมาให้พวกเราได้แบบอุ้ยตายแล้วสอดส่องเลยนะคะก็มีแต่ข่าวเก่าๆอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าเซียวจ้านเองเขาก็มีอีเวนต์แล้วก็มีงานอยู่ตลอดทั้งปีนะคะเพียงแต่ว่าพวกเราก็เป็นสายซีรีส์สายภาพยนตร์ไงก็อยากจะเห็นดารานั้นมาแบบโลดแล่นอยู่บนหน้าจอนะคะมากกว่าที่จะไปออกอีเวนต์เดินแฟชั่นหรือว่าไปตามงานอะไรอย่างนี้เนาะก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเอาละค่ะเสี่ยวจ้านนั้นนะคะเมื่อเร็วๆนี้ก็ด้วยความที่ร้องเพลงเพราะมากๆนะคะก็ไปร้องเพลงด้วยแล้วนอกจากนี้นะคะในงานนี้มันชื่อว่างานเทศกาลภาพยนตร์และโทรทัศน์เหิงเตียนค่ะก็ไปในนามของนักแสดงนะคะในภาพยนตร์มังกรหยกด้วยโอ้โหมีการเหมือนกับมีการฉายนะคะเรียกน้ำย่อยออกมาเป็นเหมือนตัดมาเป็นบางช่วงนะคะคุณเสี่ยวจ้านหล่อมากๆเลยนะคะก็ส่องมาซึ่งก็ส่องมาจากไอ้นี่แหละค่ะตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆของจีนนั่นเองนะคะก็คุณเสี่ยวจ้านเองนะคะก็ยังคงเป็นศิลปินนะคะที่ได้รับเขาเรียกว่าอะไรมีมูลค่าสูงนะคะน่าจะสูงที่สุดเลยของทางฝ่ายชายในประเทศจีนในตอนนี้นะคะซึ่งวัดจากงานต่างๆซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ ambassador นะคะของเหล่าบรรดาแบรนด์ทั้งหลายแล้วก็จะเห็นคุณเซียวจ้านนั้นมีอีเวนท์ที่ยุโรปก็บ่อยครั้งนะคะอย่างน้อยเนี่ยปีละ3ครั้งเนี่ยจะต้องบินมาแน่นอนค่ะในตอนนี้นะคะ The Legends of the Condor Hero ค่ะหลายๆคนก็อยากจะดูเรื่องนี้มากเลยนะคะแล้วก็ตามข่าวเองนะคะก็บอกว่าโอ้โหค่ะมีเหล่าบรรดาอาจจะเป็นแฟนทั้งแฟนคลับเองบวกกับเหล่าบรรดาประชาชนที่ปกติแล้วไม่ใช่แฟนคลับของคุณเสี่ยวจ้านนะคะก็เตรียมที่จะให้กำลังใจนะคะมังกรหยกนั้นปกตินิยายมันยาวนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นการนำในจุดที่ยังคงเป็นก๊วยเจ๋งในวัยเยาว์อยู่นะคะวัยเยาว์ค่ะ <laughs> ในวัยเยาว์แล้วก็มาจนถึงช่วงที่ประสบความสำเร็จมากๆนะคะของก๊วยเจ๋งนั่นเองค่ะก็รอติดตามชมกันได้นะคะยอดจองภาพยนตร์ซึ่งนับเป็นเงินเขาบอกว่าทะลุ 2,000 ล้านหยวนขึ้นไปแล้วนะคะอันนี้ตามเนื้อข่าวนะเพื่อนๆหวานเอามาจากโซฮูนะคะโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเองค่ะก็โอ้โหนี่ขนาดยังไม่ออกฉายเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าออกฉายนี่ลุ้นกันที่เท่าไหร่ดีอะ 5,000 ไหม 5,000 ล้านหยวนหรือไม่ก็ โอ้โหไม่อยากจะขึ้นเป็นถึงหมื่นล้านหยวนนะโอ้เยอะไปว่าจ๊ะแต่ไม่แน่ไม่แน่อ่ะเสี่ยวจ้านนะคะอะไรก็อาจจะเกิดขึ้นได้แต่ตอนนี้ก็เอาเน้นอีกทีทะลุ 2,000 ล้านหยวนขึ้นไปแล้วนะคะดีใจด้วยกับทั้งดารานำแสดงแล้วก็ทางฝ่ายผลิตด้วยนะคะผู้กำกับก็มีชื่อเสียงมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็คนไทยคุ้นเคยดีเนาะมังกรหยกนะคะก็เป็นผลงานต้นฉบับคลาสสิกเลยค่ะของคุณกิมยงนะคะถึงแม้ว่าท่านจะแบบว่าขึ้นสวรรค์ไปแล้วแต่ว่าผลงานของท่านก็ยังอยู่อย่างนี้แหละค่ะอยู่ไปเรื่อยๆนะคะรับรองได้ว่าทายาทของท่านก็ยังคงต้องได้รับค่าลิขสิทธิ์ต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่แน่หรอกทุกๆปี2ปีก็จะมีการนำมานะคะสร้างใหม่สร้างใหม่อีกแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือนะคะก็จะแบ่งเป็นเวอร์ชันจีนแผ่นดินใหญ่เวอร์ชันฮ่องกงเวอร์ชันไต้หวันอะไรก็ว่ากันไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็เราคงจะวนเวียนแล้วก็ได้ยินชื่อของคุณกิมยงไปเรื่อยๆค่ะสำหรับคุณเซียวจ้านเองนะคะเขาก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ก็ทาง CCTV เองนะคะก็เรียกได้ว่าเคยทำประวัติของเซียวจ้านขึ้นมานะคะเหมือนกับแบบเขาก็เป็นนักแสดงศิลปินอีกคนหนึ่งที่ทำงานหนักมากนะคะแล้วเขาก็ไม่เคยท้อถอยแล้วก็ด้วยพรสวรรค์ของเขาบวกกับการสู้ชีวิตนะคะในวงการบันเทิงเพราะว่าโอ้โหเคยประสบเหตุสะดุดมาแล้วใหญ่ๆเลยนะคะก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบมันก็ไม่ได้ทำคือเขาอะไม่ได้ทำเองแต่ว่าเป็นเรื่องราวของกลุ่มแฟนคลับบางกลุ่มบางคนนะคะก็ก่อสงครามกันขึ้นมาแล้วก็หลังจากนั้นทำให้ศิลปินเองก็ต้องหายหน้าหายตาไปแต่ว่าหลังจากที่กลับมาแล้วนะคะกลับมายืนได้อย่างมั่นคงแล้วก็ทำให้คุณเสี่ยวจ้านนั้นโอ้โหค่ะมามีความระมัดระวังตัวมากยิ่งขึ้นและตอนนี้ก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองนะคะในส่วนของภาพยนตร์นั้นนะคะพวกเราในเมืองไทยเนี่ยก็คงต้องรอกันต่อไปเพราะว่ามันก็ต้องมีการออกฉายในเมืองจีนก่อนนะคะส่วนซีรีส์เองพวกเราอยากจะดูพร้อมๆสตรีมมิ่งกับทางจีนเนาะ The Legend of the Hidden Sea นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็รออยู่เนาะ <laughs> น่าจะเป็นปี 2025 นะเพื่อนๆไม่น่าจะทันปีนี้แล้วหรือว่ายังไงหรือจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้พวกเรามาธันวาก็ได้นะยังอยู่ในปี 2024 นะคะเรื่องนี้ถ่ายจบไปนานแล้วนั่นเองค่ะทำนะคะคือร่วมงานกับท่านผู้กำกับชื่อดังอย่างคุณเจิ้งเสี่ยวหลงด้วยนะคะก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะผู้กำกับเจิ้งเสี่ยวหลงเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความเคร่งขรึมมีความสงบเป็นพิเศษเลยนะคะแล้วก็เขาไม่หลงกลพิธีกรรายการไหนก็ตามที่เชิญเขาไปเนี่ยก็คือหลายๆรายการเลยนะคะก็มักจะถามเขาเกี่ยวกับว่าสรุปแล้วเนี่ยเรื่องราวที่แบบว่าขยายหน่อยได้ไหมว่าในละครเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะแต่ว่าคุณเจิ้งเซียวหลงนี่ก็ไม่หลงกลเลยค่ะเขาก็มักจะยิ้มยิ้มแล้วบอกว่าเขาไม่มีอะไรจะเปิดเผยนะเพราะว่างานมันก็อยู่ในขั้นตอนหลังการถ่ายทำอะไรแบบนี้นะคะพูดไปยิ้มไปค่ะ <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนะคะทั้ง MC นะคะทั้งพิธีกรเองแล้วก็ทั้งคนที่คอยเฝ้าฟังเขาเนี่ยไม่ได้อะไรเลยเพื่อนๆค่ะถือว่าแน่มากนะคะเก็บเป็นความลับสุดๆเลยค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะซีรีส์เรื่องนี้ก็ถ้าโอ้โหมีการถ้าเปิดจองขึ้นมาก็แน่นอนว่าทะลุแน่ๆเลยนะคะเพราะว่าคุณเซียวจ้านนั้นถือได้ว่าเป็นนักแสดงที่ทรงอิทธิพลนะคะแล้วก็เป็นไอดอลเชิงบวกของจีนนะคะคำว่าเชิงบวกไม่ใช่ว่ารุนแรงนะเชิงบวกคือ positive เพื่อนๆค่ะ positive ทางแบบแนวแบบคิดดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนวบวกอันนั้นแนวบวกนะคะซึ่งคุณเสี่ยวจ้านนี่ก็ดึงดูดนะคะความสนใจอย่างกว้างขวางเลยค่ะทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวนะคะก็เรียกได้ว่า ห้างแตกเช่นเดียวกันก็เป็นดาราชายที่ต้องมีการ์ดเยอะนิดหนึ่งนะคะเพื่อจะปกป้องเขาให้มีความปลอดภัยนั่นเองเพราะว่าโอ้โหเราเห็นเหล่าบรรดาแฟนคลับจีนเนาะมีความโหดเหมือนกันเนาะแฟนคลับจีนนี่เขามักจะพุ่งเข้าชนศิลปินนะคะอยากจะได้ภาพใกล้ๆหรือยังไงไม่รู้แล้วที่สำคัญคือเราจะเห็นพฤติกรรมของแฟนคลับจีนคือเขาชอบเอาแบบไอ้กล้องมือถือเรื่องเงี้ยคือไปจ่อหน้าเขาจ่อหน้าศิลปินหรือว่าไปไว้ใกล้ๆศิลปินนะคะคือน่ากลัวมากเลยนะคะแต่ก็คุณเสี่ยวจ้านอยู่มานานแล้วเพื่อนๆค่ะก็ไม่ค่อยเป็นห่วงเขาเรื่องนี้เท่าไหร่แล้วก็ทีมงานก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอนะคะเอาละค่ะพวกเราก็ต้องรอต่อไปนะคะนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเสี่ยวจ้านซึ่งมางานนี้ก็แน่นอนว่าก็เขาก็มาร้องเพลงด้วยอะไรด้วยเสียงก็เพราะดีนะคะก็รอชมทั้งภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์เลยค่ะก็เพื่อนๆนะคะอยากสนใจอยากจะดูซีรีส์มากกว่าหรือว่าภาพยนตร์มากกว่าก็สามารถจะเขียนมาได้นะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดวานได้ค่ะส่วนแอดวานนั้นแน่นอนอยากดูซีรีส์มากกว่านะคะเพราะว่าไอ้ตัวที่เป็น Hidden Sea นั้นคือการไปซื้อเอาช็อตเล็กๆในเรื่องอะค่ะซึ่งเขาแบ่งมานั่นเองนะคะคือเอามาเขียนขยายซึ่งณจุดนี้ก็อยากรู้มากๆเลยว่ารายละเอียดในนั้นเนี่ยคือเขาแต่งออกมาอย่างไรบ้างนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ